สวัสดีครับวันนี้ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยสารพัดช่าง ศรีสะเกษนะ จะมานำเสนอ วิธีการสร้าง นาฬิกาดิจิทัล นะ ในรูปแบบ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ ไม่ได้เป็นเพียงแค่นาฬิกาดิจิทัลธรรมดา นะแต่สามารถที่จะ แสดงอุณหภูมิ ในแต่ละ ช่วงเวลาได้ นะครับ บอกวันในสัปดาห์ บอกวันที่เดือน นะครับได้ นะเนี่ยบอกอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสกี่องศาฟาเรนไฮต์ นะครับบอก เวลานะเวลาก็จะแสดงผล นานหน่อย นะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างนะครับ นะรับรองทุกคนที่ดูคลิปนี้นะแล้วก็ มีพื้นฐานทางช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทางช่างอุตสาหกรรมเนี่ย ทุกคนจะสามารถ สร้างนาฬิกาดิจิทัลตัวนี้ ในงบประมาณ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทได้ด้วยตนเอง นะครับได้ด้วยตนเองอย่างแน่นอน ติดตามดูคลิปนี้นะครับ เราจะพาไปแบบช้าๆนะในเวอร์ชั่นที่ ละเอียดที่สุดนะ ละเอียดที่สุดนะครับ ทุกคนทำตามได้อย่างแน่นอน ครับเราก็ มาเริ่มต้นกันเลย นะเริ่มต้น อุปกรณ์ที่ใช้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตัวนี้ นะเป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ยอดนิยม นะที่ชื่อว่าบอร์ด Arduino นะรุ่น Uno นะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของการประมวลผล ควบคุมทั้งหมดเลย นะครับสื่อสารกับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง นะซึ่งประกอบด้วยอันนี้ตัวแสดงผล นะครับที่เขาเรียกว่า dot matrix นะ dot matrix อันนี้เราใช้เป็น เป็น dot matrix แบบแปดคูณแปดนะจะเห็นได้ว่ามันจะมีชุด แอล อี ดี นะในแนวตั้งก็จะมีหนึ่งหลอดสองหลอดสามหลอดสี่หลอดห้าหลอดหกหลอดเจ็ดหลอดแปดหลอดนะครับ ในแนวนอนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะนี่คือหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นมีแค่นี้ นะครับเป็น dot matrix ที่เขาเขาออกแบบมาใช้ ทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะกับพวกเนี่ยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะใช้ในการทดลองหรือ อใช้ในการ แสดงผล อะไรต่างๆได้เยอะแยะนะครับ หรือไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล อื่นๆนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัว dot matrix ตัวนี้ได้ เพราะนั้นเมื่อมันเป็นหลอด แอล อี ดี แปดคูณแปดเนี่ย นะครับ แนวตั้งแปดแนวนอนแปดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับชิ้นที่หนึ่ง dot matrix หนึ่ง dot matrix สอง dot matrix สาม dot matrix สี่คือมีสี่ชิ้นนะครับเขาเอามาเชื่อมต่อกัน นะครับ เอามาต่อกันแบบขนานเนี่ยพ่วงกันไปเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยมีขาที่เหลือ เราสามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้ นะครับเพิ่มเติมตรงนี้อยากอยากจะให้ ในการดิจิทัลของเราหรือว่าจอแสดงผลของเราเนี่ยมันใหญ่มากกว่านี้นะเราก็เอา dot matrix แปดคูณแปดเนี่ยมาเพิ่มไปในทิศทางนี้ นะครับ พ่วงหรือว่าขนานไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เราค่อยไปกำหนดในโค้ด โปรแกรม ของโปรเจกต์อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะใช้ dot matrix นี้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ ตามภาพนี้ตามโปรเจกต์นี้เราใช้สี่ชิ้นนะเราก็มองว่าโอเคแล้วขนาดมันไม่ได้ใหญ่นะครับขนาดไม่ได้ใหญ่นะแล้วก็ลองเข้าไปดูสเปคนะของ dot matrix อ่าเป็น รู้สึกจะใช้ชิปเบอร์เจ็ดสอง หนึ่งเก้านะครับชิปควบคุมประมวลผลภายในตัว dot matrix ตัวนี้เขาก็เรียกว่า dot matrix แปดคูณแปดแล้วก็เจ็ดสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยเติมตัวเลขเข้าไป นะก็แล้วแต่ โมเดลแล้วแต่รุ่นนะครับในอยู่ในตระกูลเจ็ดสองนี่แหละ นะว่าใช้ชิปประมวลผล เบอร์อะไรนะครับเจ็ดสองแล้วตามด้วยเลขอะไร อันนี้คือส่วนของตัวแสดงผล อันนี้เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ อ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ ดี เอส ที สองสอง นะครับก็ยอดนิยมอยู่เหมือนกันนะครับราคาหลักสิบนะครับ ตัวนี้ก็จะตกอยู่ชิ้นละ ประมาณ ถึงร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ สี่ชิ้นก็ คูณเข้าไปดู นะครับ เซ็นเซอร์นะตัวนี้จะสามารถวัดได้ทั้งอุณหภูมิ นะวัดได้ทั้งอุณหภูมิ แล้วก็ วัดสภาพแวดล้อม หรือว่าความชื้นสัมผัส ของสภาพแวดล้อมได้ด้วยวัดได้สองอย่าง นะครับวัดได้สองอย่าง ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราป้อนป้อนไฟให้เขา แล้วก็ส่งสัญญาณ เขาก็จะส่งสัญญาณอนุกรมเนี่ย Serial Data เนี่ยมาป้อนให้กับตัว Microcontroller Arduino Uno นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหัวใจหลักของโครงงานที่เกี่ยวกับเวลานะครับ ก็คือเป็น Real Time Clock นะครับ เป็นบอร์ดฐานเวลานะครับ ฐานเวลาให้กับเจ้าตัวนี้ เพื่อให้เป็นเวลาเพื่อให้นำเอาข้อมูลเวลาตรงนี้นะครับ ไปให้เจ้าบอร์ด Arduino Uno ใช้นะครับ ในการแสดงผลตัวเลขที่มันเวลาที่มันตรงนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็มีขาไฟเลี้ยงนะครับ กราวหรือว่าขั้วลบขาไฟเลี้ยงใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ ห้า ทุกตัวใช้ไฟ ห้า โวลต์หมดเลยนะครับ ใช้ไฟ ห้า โวลต์หมดเลย เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี ห้า โวลต์ ไฟกระแสตรง ก็ส่งสัญญาณส่งอาจจะมีการรูปแบบหรือว่าโปรโตคอลนะครับ ในการสื่อสารนะนะ สื่อสารกันนะครับ ระหว่างตัวบอร์ด Arduino Uno กับตัวตัวฐานเวลาเบอร์ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะ ใช้การสื่อสารแบบ ไอ square C หรือว่า ไอ ทู ซี นะ ก็จะใช้สายสองเส้นนะในการสื่อสารข้อมูลกันนะ ก็คือ เอส ดี เอ Serial Data นะ สายข้อมูลเนี่ย ก็จะถูกต่อเข้ามากับขา เอ สี่ ของบอร์ด Arduino Uno แล้วก็ตัวควบคุมการส่งข้อมูลหรือว่า Serial Clock เนี่ย เอส ซี แอล เนี่ยควบคุมการในเรื่องของการส่งข้อมูลและจังหวะการส่งข้อมูล ก็จะต่อที่ เอ ห้า ส่วนขาของ dot matrix ตัวนี้นะครับ dot matrix เบอร์ เจ็ดสองหนึ่งเก้า เนี่ยนะก็จะมีไฟเลี้ยงนะแน่นอนนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ทุกวงจรนะครับ จะต้องมีไฟเลี้ยงวงจรนะพวกนี้ก็ถือเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ละแต่ละแต่แต่ละวงจรนั่นแหละนะอันนี้ก็เป็นวงจรของ dot matrix ครับอันนี้เป็นวงจรของ Microcontroller Arduino อันนี้เป็นวงจรของ Real Time Clock นะตัวฐานเวลา อันนี้เป็นวงจรของเซ็นเซอร์นะเพราะฉะนั้น เมื่อมันเป็นวงจรก็จะต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะต้องใช้ไฟประเภท ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็คือเป็นไฟกระแสตรง นะ อันนี้ถูกเซตให้ใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ทุกตัว นะครับ ทุกตัวใช้ไฟ ห้า โวลต์ที่ได้จาก ตัว บอร์ด Arduino Uno ตัวนี้นะ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ ห้า โวลต์ เนี่ยถูกป้อนเข้าที่ฐานเวลา ไฟ ห้า โวลต์ถูกป้อนเข้าที่ เซ็นเซอร์ ดี เอช ที สองสอง ไฟบวก ห้า โวลต์ถูกป้อนเข้าที่ dot matrix นะ แล้วก็จะมีขา ground หรือว่าขั้วลบนะ จี เอ็น ดี เนี่ยมาจากคำว่า ground นะ ภาษาของช่างอิเล็กนะ กรณีที่ วงจรไหนใช้ไฟแค่สองขั้วปกตินะ เหมือนกับแบตเตอรี่ เหมือนกับถ่านไฟฉายทั่วๆไปเนี่ย เขาก็จะใช้คำว่า ground นะ จี เอ็น ดี นะครับ แล้วก็ บวก นะ คือเป็นแหล่งจ่ายไฟประเภทแหล่งจ่ายไฟเดี่ยวเขาเรียกนะ ถ้าแหล่งจ่ายไฟคู่เนี่ยมันจะมีบวก มี ground นะครับ แล้วก็มีลบ นะ อย่างในพวกเครื่องขยายเสียง หรือในวงจร โทรทัศน์ หรือวงจรอื่นๆนะครับ ก็อาจจะมีไฟลบนะ อันนั้นลบจะต่ำกว่านะ มีค่าน้ำศักย์ทางไฟฟ้าต่ำกว่า ground อีก ground นี่คือศูนย์โวลต์ นะครับ ศูนย์โวลต์นะครับ ถือว่าเป็นศูนย์โวลต์ อันนี้ก็คือห้าโวลต์ ถ้าลบก็คือต่ำกว่าศูนย์นะ เป็นลบห้านะครับ ลบสิบ ลบสิบสอง ก็แล้วแต่วงจร นะ ที่มี <coughs> จำเป็นจะต้องใช้แหล่งจ่ายไฟประเภทลบนะ แต่ที่เห็นการแพร่หลายก็คือใช้ในเครื่องขยายเสียง นะครับ จะเป็นไฟคู่นะ แหล่งจ่ายไฟคู่เขาเรียก ก็จะมีไฟอยู่ไม่ใช่สองขั้วเหมือนที่คนทั่วไปรู้จักนะครับ ก็จะมีไฟบวก มี ground มีลบนะ แต่ในส่วนของพวก เกี่ยวกับไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino อะไรพวกนี้ก็จะมีไฟแค่สองขั้วปกติ เหมือนวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไป นะ ใช้ไฟแค่สองขั้วนะ คือบวก กับลบนะ หรือเรียกว่าเป็น ground จี เอ็น ดี ศูนย์โวลต์นั่นเอง นะ ส่วนขานี้ของเจ้าตัว dot matrix นะ ก็จะเป็นขา data in ในส่วนของขา ข้อมูลนะ ที่รับเข้ามาจากตัว <coughs> ที่ถูกส่งมาจากตัวบอร์ด Arduino นะครับ อันนี้เป็นขาควบคุม นะครับ การใช้งาน ของเจ้าตัว dot matrix ตัวนี้เขาเรียกว่าขา chip select นะครับ C มาจากคำว่า chip นะครับ select นะ ตัว S ก็คือ select chip select นะ เป็นตัวกำหนดว่าจะให้ไอ้เจ้า dot matrix ทำงานหรือไม่ทำงานอะไรอย่างนี้แหละประมาณนั้น นะครับ ใช้ logic เข้ามาควบคุม ส่วนอันนี้เป็นขา clock ของ dot matrix นะครับ ก็ส่งมาจากตัว บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Uno ก็มีแค่นี้นะครับ งานของเราก็คือจะต้องนะครับ เชื่อมต่อ ขาของบอร์ด Arduino Uno นะครับ เข้ากับขา ของอุปกรณ์ ทั้งสามตัว นะ บอร์ด Arduino Uno เราถือว่าเป็น master นะครับ คือเป็นตัวควบคุมหลักนะครับ ส่วนพวกนี้ถือเป็น slave นะ หรือเป็นตัวลูกนะ อันนี้เป็นตัวแม่ นะครับ อุปกรณ์แต่ละตัวจะถูกกำหนดที่อยู่ นะ ถูกกำหนดที่อยู่หรือว่า address นะ ตัวนี้ก็ถูกกำหนด address ไว้ ตัวนี้ก็ถูกกำหนด address ไว้ เพื่ออะไร เพื่อที่เจ้าบอร์ด Micro Arduino ตัวนี้นะ เขาจะได้ส่งข้อมูล ไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เหมือนกับ เหมือนกับเขาเป็นอะไรอะ เป็นเคอรี่ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้นะ Arduino Uno เนี่ย นะในบางจังหวะเขาก็เป็นเคอรี่ เป็น Flash Express นะครับ ส่งข้อมูลไปให้กับอุปกรณ์แต่ละตัว เพื่อที่จะได้สื่อสารข้อมูลกันตามโปรโตคอลของ อุปกรณ์ตามรูปแบบนั่นแหละนะการสื่อสารข้อมูล ดิจิทัลของอุปกรณ์แต่ละตัว ซึ่ง ก็อาจจะมีแตกต่างกันนะอันนั้นเราค่อยไปดูรายละเอียดใน ในส่วนของโค้ด นะครับโค้ดโปรแกรมที่เราจะต้อง อัปโหลด นะหรือว่าอัดลงมาที่บอร์ด Arduino Uno เพื่อให้เขาสามารถทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ ที่เราออกแบบนะครับวัตถุประสงค์ที่เราออกแบบ หนึ่งต่อสายนะครับงานไม่มีอะไรเลยนะต่อสายให้ถูกต้องนะเป็นตามนี้นะครับขาต่างๆนะ ดูดีๆนะครับให้มันถูก นะอันนี้แยกสีสันไว้ชัดเจนนะครับขั้วบวกขั้วลบนะขาต่างๆใช้คนละสี นะเพื่อให้ ง่ายต่อการแยกแยะนะครับแล้วก็ลดโอกาสในการ ต่อวงจรผิดพลาด นะอันนี้คือ โดยนะครับเราจะทำการต่อวงจรแบบนี้นะใน เว็บไซต์ที่เคยนำเสนอไปแล้ว นะก็คือ เป็นเว็บไซต์จำลองการทำงานหรือว่า Simulation ของบอร์ด ไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆนะที่ชื่อว่า wokwi dot com เนี่ยที่กำลังจำลองอยู่ตอนนี้ นะมันก็ทำให้เรา สามารถที่จะ สร้างงานต้นแบบนะของเรา นะโดยที่ยังไม่ไม่ต้องมีอุปกรณ์จริง นะก็จะช่วยลดในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับหนึ่งนะแล้วก็สอง การพัฒนาจะสามารถทำได้โดยยังไม่ต้องมีอุปกรณ์จริง นะครับ เพราะนั้นมันจะไปได้ไว มากๆนะเพราะนั้นอิเล็กทรอนิกส์ถึงไปเร็วมาก นะครับไปเร็วจนคนที่อยู่ในแวดวงนี้ก็จะต้อง ปรับตัว นะครับอยู่ตลอดเวลานะไม่งั้นก็ ขนาดปรับตลอดเวลาก็ยังไม่ค่อยทัน นะครับไปไวจริงๆก็เพราะว่าเขาสามารถพัฒนาอยู่บนหน้าจอเดสก์ท็อปนะหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขาเองได้ นะพัฒนาบนโต๊ะทดลอง นะครับได้ ใช้จินตนาการได้ไม่มี ที่สิ้นสุดนะ เพราะนั้นอิเล็กทรอนิกส์ถึงไปได้เร็ว นะครับไปได้เร็วมากๆนะก็คือก็จะเกิดอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะครับมากมาย นะล้วนมาจาก coding นะครับมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้น นะครับ แต่ทุกวันนี้ เอ ไอ ก็เข้ามามีบทบาท นะครับยิ่งช่วยให้เราไปได้ไวกว่าเดิม นะครับ อย่างตัวโครงงานชิ้นนี้นะครับ เราก็ใช้ เอ ไอ นะในการสร้างโค้ด นะครับในการสร้างโค้ด โปรแกรมเพื่อที่จะควบคุม การทำงาน ของโปรเจกต์นะให้สามารถที่จะทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ไม่ต้องมานั่งคิดเอง นะครับมี เอ ไอ เป็นผู้ช่วย นะ เอ ไอ ช่วยเราคิดโค้ดเรามีความรู้พื้นฐาน นะในเรื่องของโครงสร้างของโค้ด แค่นั้นก็พอนะครับมนุษย์ในยุคต่อไป นะครับตอนนี้หลายๆบริษัทปลดปลดโปรแกรมเมอร์ นะครับอย่างของล่าสุดนี้ NVIDIA นะครับปลด โปรแกรมเมอร์นะครับ ทั่วโลก นะครับ ประมาณ สองแสน คน นะก็มีผลจากนี่แหละจาก เอ ไอ นะครับมาแรงจริงๆนะเรามีความรู้พื้นฐานในเรื่องของโครงสร้าง นะเราดูโค้ดเป็นอ่านโค้ดได้ นะแล้วก็ ก็ไม่ใช่ว่า เอ ไอ เขาจะทำงานได้ตามวัตถุประสงค์เรา นะแต่เราก็ต้องมาตรองมากรองอีกทีหนึ่ง นะว่าถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้แบบนี้ นะแล้วความผิดพลาดของ เอ ไอ อ่ามันจะอยู่ตรงไหน ตรงจุดไหนแล้วเราก็ค่อยไปแก้อีกทีนึง ซึ่งก็เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากๆนะ ใช้ เอ ไอ นะช่วยในการเขียนโค้ด นะในการเขียนโค้ดโปรแกรม ที่ซับซ้อน นะครับได้อย่าง รวดเร็ว โครงงานนี้ก็ใช้ เอ ไอ นะครับในการเขียนโค้ด นะครับไม่ได้มานั่งคิดเอง นะครับเรามี เอ ไอ เป็นผู้ช่วย นะ เอ ไอ ก็เหมือนเป็นผู้ช่วย ของเรานะแต่เป็นผู้ช่วยฝรั่งนะครับเป็นผู้ช่วย ที่เข้าใจในเรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็มีข้อมูลภาษาอังกฤษ เต็มสมองเขาเลย นะครับ เต็มสมองเขาเลย แต่เขาจะอัปเดตมาถึงแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ความรู้เขานะ ความรู้ที่อยู่ในสมองของเรา สมองของ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือคนครับ ไม่ต้องไปคิดไปคิดอะไรมาก เขาไม่ใช่ robot นะครับ ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ หุ่นยนต์จะทำงานตามสั่ง แต่ เอ ไอ นะ สามารถที่จะคิดวิเคราะห์นะครับ ได้เหมือนมนุษย์ นะครับ ได้เหมือนกับมนุษย์ เหมือนคนคนหนึ่ง นะครับ อันนี้คือ เอ ไอ นะครับ เขาเป็นผู้ช่วยฝรั่งของเรา นะครับ ถามอะไรเขาก็ตอบ นะ ได้ นะ เท่าที่ความรู้เขามี แล้วก็ไม่เหนื่อยที่จะตอบ เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่มี เอ ไอ นะ ก็จะ สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะ ในการทำงานของตัวเองได้ ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวง ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะทำใน อ่า ต่อเนื่องนะครับ เราจะ วาดวงจรนี้นะครับ วาดวงจรนี้ในเว็บไซต์ จำลองการทำงานของบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino นะครับ ที่ชื่อว่า wokwi dot com ที่เคยนำเสนอไปแล้ว นะครับ ที่เคยนำเสนอไปแล้ว นะ พอเราวาดเสร็จนะครับ วาดวงจรให้มันเชื่อมต่อกัน ให้ ให้ตามแบบนะ ตาม ตาม Circuit Diagram ตัวนี้นะครับ ตาม Diagram นะ มัน มัน มันไม่ใช่ Circuit เนาะ นะครับ เพราะว่า อ่า มันเป็นตัวเสมือนจริง เป็นตัวเสมือนจริงเลย วาดก่อนนะครับ พอวาดเสร็จนะครับ ตรวจสอบให้ดี ว่าถูกต้องตามไดอะแกรมต้นแบบ ตามนี้ไหม นะ เราค่อยเอาโค้ดนะครับ มาอัดหรือว่ามาอัปโหลดลงที่ตัวบอร์ด Arduino Uno ตัวนี้ ในแบบ ใน Wokwi นี่แหละนะ ในแบบจำลอง เว็บไซต์จำลองออนไลน์นี่แหละ นะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีโค้ดอยู่ด้านข้าง เนี่ย อันนี้คือโค้ด นะครับ โค้ดควบคุมการทำงานของโปรเจกต์ของเรา นะ wokwi dot com นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ให้ นำโค้ดนะครับ มาใส่ในช่องนี้ นะ แล้วก็ลอง Start Simulation หรือว่าเริ่มจำลอง นะ ถ้ามันใช้งานได้นะครับ ตามวัตถุประสงค์ก็คือสามารถแสดงอุณหภูมิทั้งในหน่วยขององศาเซลเซียส แล้วก็ในหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็สามารถที่จะแสดงเวลาได้ตรงนะครับ ตรงกับนาฬิกาของ ของเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ย อย่างตอนนี้ เจ็ดโมง สิบสาม นาทีนะครับของวัน Sunday นะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับเราอัดเช้าวันอาทิตย์ ที่ สิบสอง นะครับเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนเปิดเทอม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งวันนะเรามาคลิปตัวนี้ นะเรามาสร้างโปรเจกต์ตัวนี้ นะเพื่อนำเสนอสู่สาธารณะ นะครับจะได้เป็นประโยชน์นะ กับคนที่ที่ต้องการที่จะ เรียนรู้ในเรื่องของ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะสามารถ สร้างงานสร้างอาชีพได้นะครับ ในการที่ท่านแบบนี้นะครับที่เราเห็นตาม อองค์กรหรือว่า หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ห้างร้าน นะครับร้านทอง ธนาคารอะไรต่างๆพวกนี้นะก็จะมีนาฬิกาดิจิทัลแบบนี้ เราสามารถที่จะสร้างเองในราคา หลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยบอกเลยว่าราคาหลักร้อยนะครับทุกวันนี้เรามีแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ถูกๆนะครับ ที่เป็น big name เนี่ย นะขายอุปกรณ์พวกนี้ เยอะแยะนะครับมีร้านค้าขายอุปกรณ์พวกนี้เยอะแยะ นะครับเราสามารถที่จะ คนมีพื้นฐานทางช่างหรือไม่มีก็เรียนรู้ นะครับสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพจากการ สร้างโปรเจกต์ตัวนี้ได้ นะครับ และก็สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์จะนำเสนอโครงงานอื่นๆนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับในโอกาสต่อๆไป นะ หลังจากเราเขียน นะครับเราวาด ลากเส้นอะไรต่างๆเนี่ยตามแบบตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับเราก็จะพา ปฏิบัติจริงเลย นะครับก็คือใช้โปรแกรม Arduino นะครับพา add library add library ทีละ library แล้วก็บอกแหล่งนะมีแหล่งให้ดาวน์โหลด library พาทำเลยฉบับจับมือทำเลยนะครับโครงงานนี้ คราวนี้ก็จะได้เป็นต้นแบบวิธีการสำหรับโครงงานอื่นๆนะครับจนออกมาเป็นนาฬิกาดิจิทัลที่ใช้งานได้จริงๆนะเพียงแต่จะไม่ได้พาลงกล่อง นะครับ ลงกล่องอ่าอันนั้นก็เป็นไอเดียของของแต่ละคนไป นะตรงนี้ก็จะนำเสนอก็คือพาทำจนมันสำเร็จออกมาได้แบบนี้ นะ ส่วนที่เหลือจะไป modify ปรับแต่ง เพิ่มเติมอะไรยังไงอันนี้ก็ก็อยู่ที่ แต่ละคน นะครับ ก็เป็นโครงงานไฮไลท์นะก่อนที่จะเปิด ภาคเรียนเปิดปีการศึกษา หกเจ็ด นะครับของ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษนะครับโดยครูวิทยากรนะครับวรรณา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้ไปก่อน โดยเราจะพาสร้างใหม่เลยนะครับ พาสร้างใหม่เลย